สวัสดีค่ะทุกคน มาต่อกับ Green Shadow นะคะ ใน Plant vs Zombie Hero ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราเล่น deck สุดท้ายแล้วนะคะ Sow the Seed Sow the Seed นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น สายอะไรเนี่ย มี Bean Leafy Root Animal Fruit Leafy Leafy จะเยอะ สาย Leafy เยอะ อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ การ์ดนี้แบบไม่ค่อยจะดีอะไรเลย <laughs> การ์ดที่เราไม่มีนะคะ มีเยอะมากเลยนะคะ เรามีแค่ 33 การ์ดจาก 40 การ์ดค่ะ โอเคค่ะ มาดูกันว่าเราจะสู้เขาได้ไหมนะ จะสู้ได้ไหมเนาะเวล 50 เนี่ย <laughs> เราเวล 38 แล้ว พี่ปุงเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงเวล 38 นี่นานแล้วนะ เจอเวล 12 ค่ะ เร็วไป เดี๋ยวนะ ตัวนี้ถ้าเล่น Evolution จะ จั่วการ์ด แต่ว่าฉันอยากเล่นต้นเกม ฉันจะปลูกอันนี้ในน้ำด้วย ฉันจะปลูกในน้ำด้วย เอาไว้ไปเล่นพืช บนนี้ เอามา turn 2มา ไม่รู้จะเล่นอะไรค่ะ พี่ปุ๊กเล่น Bee ในน้ำนะคะ Black IP ในน้ำ ทุกครั้งที่ซอมบี้เล่น trick card นะคะ ตัวนี้ก็จะ damage +1เลือด +1ค่ะ turn 3เอา ฮึบ ทางนู้นเพิ่มสมอง โอเค งั้นเรามาผัดกันมา แลกกันคนละ4 damage ไม่4ดิ ถ้าเราโดน4แต่ว่าเราโจมตีไป6ค่ะ อ๋อ ตอนนี้คืออะไร เมื่ออยู่ในมือนะคะ ถ้าเกิดว่าการ์ดมีการบวก damage เพิ่มนะคะ ตัวนี้ก็จะ damage ขึ้นบวก1เลือดบวก1ค่ะ เอาเล่นเปล่า trick card เล่นเปล่า อย่าฆ่าตัวในน้ำเราก็พอ ไม่เล่นค่ะ ไม่อยากเพิ่ม damage ให้ตัวในน้ำเรา ทางโน้นฮิวเลือดค่ะ พี่ปุ๊กโจมตีเลนกลางไปเลย แล้วสร้างอีก6 damage ตรงพื้นใส่ moon เข้าไปด้วย ทุกครั้งที่โจมตีนะคะ ตัวนี้จะ shuffle Magic Beanstalk เข้าไปใน deck นะคะ Magic Beanstalk นี่คือเป็นการ์ดที่มี damage 4เลือด4โอเค Turn 5ค่ะ ทางนู้นยังไม่เล่นอะไรอะ ยังไม่เล่นอะไร เราก็ไม่อยากเล่น <chuckles> โอ้ยมันเล่นน้อยจังเลยเนี่ย late game เหรอ แล้วเขาเด้ง plant ค่ะ แล้วเขาเด้งไอเนี่ย เด้งพื้นเรากลับมาด้วยอะทุกคน อ้าวติด meter block ไม่เล่น ฮึบ ปึ๊บ โอ้โห trick card แพงขึ้น ไม่เป็นไรค่ะ พี่ปุ๊กเล่นตัวเดิม เล่นตัวเดิม เฮ้ย ตัวนี้ จะได้รับเลือดบวก1 damage บวก1เมื่อเราเล่น plant ดังนั้นเราควรจะยังไม่เล่นในตอนนี้ โอเค 3 ดูดิว่าจะได้ trick card อะไร จะได้ trick card อะไร เล่นเป้า ทำให้พืช damage -3 โอเค แล้วก็มาเพิ่มตัวนี้นะคะ ปึ๊บ ฮิวเลือดอีกแล้ว ฮิวเก่งจริง พี่ปุ๊กอยากเล่นตัวนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวตัวนี้โจมตี มี Blue Eyes ปะไม่มีนะ ตัวนี้โจมตีติด meter block ค่ะ โอเค เพิ่มเลือดไปค่ะ ไม่เป็นไร นี่ไงในน้ำก็เพิ่มด้วย ป๊าบ เอาแช่แข็งไหม เอาไปแช่แข็ง turn หน้าดีกว่า เอ้ย ไปแช่แข็ง turn หน้าดีกว่า ฮึบ ผมจริง ฉันเล่นพลาด ฉันไม่ควรแช่แข็งใน turn หน้า เพราะว่าการ์ด trick card มันแพง <chuckles> โอเค นี่ไง ตัวนี้ไง Magic Beanstalk นะคะ ได้มา4เลือด4 เมื่อเล่นก็จะจั่วการ์ดขึ้นมือนะคะ นี่ไง เดี๋ยวใช้อันนี้เลย เด้งทิ้งไว้เลย อ่ะ เด้งไปค่ะ ฮึบ อ่ะ แช่แข็งไป แช่แข็งไป โอ้โห อ่ะ ใช้ Magic Beanstalk ตรงนี้ค่ะ ทางนู้นสมองเหลือ8ทุกคน ก็มาดูกัน เอ้ย ไม่ใช่เหลือ8ดิ เหลือ3อ่ะ มาดูกันว่าเขาจะจัดการตัวไหนได้บ้าง เขายอมแพ้ไปแล้วค่ะทุกคน เออ พอมาเล่นจริงๆ ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเด็กที่ดีเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ ต่อค่ะ turn ที่2 เลเวล 48 ค่ะ Super Brainz เออ อืม โอ้ <laughs> เราเล่นในน้ำเหมือนเดิมดีไหม เออ เล่นในน้ำเหมือนเดิมดีไหม อ่ะ ปูใบบัวเข้าไปในน้ำ เอ้า ทำไมทางนู้นเขาใช้การ์ดนี้ เวล 48 แล้วทำไมใช้การ์ดนี้ในช่วงนี้ ปกติการ์ดเมื่อกี้ที่ทำให้ซอมบี้ติด deadly ทั้งหมด พี่ปุ๊กจะไม่ใช้ถ้าไม่มี ซอมบี้เลยนะ โอเคค่ะ สาย Cyan Card ค่ะทุกคน ทุกครั้งที่สาย Cyan นะคะ สร้าง bonus attack ก็จะ damage +1ค่ะ พี่ปุ๊กจะ เอาตัวนี้แล้วก็แช่แข็งตัวนี้ก่อน โอเค ดูว่าทางนู้นจะเล่น trick card อะไรเปล่า มา พี่ปุ๊กเล่นตัวนี้ค่ะ เมื่อเล่น plant อะไรก็ตามนะคะ ก็จะ damage +1เลือด +1ค่ะ ทางนู้นสร้าง bonus attack ไม่ต้องกลัวมากนะตัวเนี้ย เพราะว่ามันขึ้นแค่ damage มันไม่ได้ขึ้นเลือด โอเค อ่ะเลนกลางแลกกันไปค่ะ ฮะ turn 5ยังไงดีเนี่ย พี่ปุ๊ก ฆ่าตัวนี้ก่อนเลยดีกว่า ตัวนี้นะคะ เมื่อตายนะคะ จะสร้าง random zombie ขึ้นมาทดแทนค่ะ แล้วเรามาดูกันว่ามันจะสุ่มเป็นอะไร โอ้โห สุ่มเป็น <laughs> ไม่ดีเลยอะ <laughs> สุ่มไปเพิ่ม damage แล้วก็ ติด frenzy ด้วยนะ ย้ายแล้วก็ บวก damage แล้วก็โจมตี bonus attack อีก โอ้โห โชคดีมาก เออ สุ่มกลับไป กลับไป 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 เออ เออ ดีหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่ดี <laughs> ไม่รู้ว่าการที่ส่งไอ้ตัวนั้นกลับไปมันจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดี ตอนนี้ติดปัญหาค่ะ เราไม่มีตัวที่จัดการตัวนี้ได้ค่ะ สร้าง3 damage ให้ตัวนี้ได้ เลือดทางนู้นเหลือ12 ทางเราเหลือ11โอ้โห โอเค เราก็แค่ขวางสักตัวหนึ่งเนาะ เดี๋ยวนะ พี่ปุ๊กคิดว่า เดี๋ยวเอานี้ลงไปเลย อะ ลองดูค่ะ ทำไมทางนู้นเลือกที่จะลงตัวนี้ พี่ปุ๊กไม่เข้าใจ ความจริงเขามีโอกาสชนะเราแล้วนะ ฮึบ อะ ทางนู้นเลือดเหลือ1ค่ะ ลงตัวนี้อีกแล้วเหรอ พี่ปุ๊กว่าเราชนะแล้วมั้งเนี่ย <chuckles> ทางนู้นน่าจะเล่นผิด <laughs> งงเหมือนกัน คือถ้าเกิดเขาเล่นสาย Frenzy ที่พี่ปุ๊กเด้งกลับขึ้นไปอ่ะ เขาน่าจะชนะได้นะคะ คิดว่าทางนู้นน่าจะพลาดนะคะ เพราะว่าเขาเวล48 แล้ว เขาน่าจะรู้นะ ว่าเขา <chuckles> ลงพลาดนะ เขาถึงออกเลยค่ะ เจอเลเวล 20 นะคะ ฟาฮาร์ด เขาชื่อฟาฮาร์ด 35ในรอบแรก เราจะลงลิลลี่แพดค่ะ หรือลงตัวนี้ดี ไลม่า ลงตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้มันลงในน้ำได้ด้วยนะ เอา เร็ว เร็ว จะเล่นไม่เล่น จะเล่นไม่เล่น จะมาไม่มา เปลี่ยนใจลงตัวนี้ในน้ำดีกว่า ฮัลโหล ฟาฮัด ฟาฮัดอย่าช้า เอา จะเล่นในน้ำซะหน่อย โถเอ้ย ไม่เล่นในน้ำก็ได้ ตอนแรกกะจะเล่นในน้ำนะคะ เขามาลงตัวในน้ำ พี่ปุ๊กก็เลยเอาวางไว้ตรงนี้ค่ะ เพราะว่าทุกครั้งที่ จั่วการ์ดนะคะ มันจะ shuffle Magic Beanstalk เข้าไปในตัวเรา ไอ้ Magic Beanstalk เนี่ย น่าจะเต็มตัวเราไปหมด โอเค อ่ะ โอเค แลกๆกันไปค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ต่อไป มูนบีนค่ะ อ่ะ เอาไว้ข้างบนนี้เลย ซอมบี้อยู่เลนนี้ เลือดบวก3ค่ะ เขาเพิ่มเลือดในน้ำเข้าไป ปึ๊บ พี่ปุ๊กอาจจะต้องเด้งนะ อาจจะต้องเด้งละ มันเยอะแล้ว เดี๋ยวดูก่อนว่าทางนู้นเล่นอะไร ขอให้เด้งตัวในน้ำได้ไหมอะ สุ่มแล้วค่ะว่าทางนู้นจะเด้งตัวในน้ำหรือเปล่า โอ้โห โชคดีมาก อะ เราฆ่าตัวนี้ไม่ได้ค่ะ มันจะกลับขึ้นมือไปนะ อะไร อะไร มันไม่เล่น เพราะว่ามันกลัวว่าเลือดจะขึ้น มาแล้ว Magic Beanstalk มาแล้ว เฮ้ย อย่ามาดูด แหม ดูดดวงอาทิตย์เราไปเฉยเลยอะ งั้นพี่ปุ๊กใส่ อันนี้เข้าไปอีก แล้วก็ ยังไม่เล่นอะไรค่ะ ปึ๊บ เทิร์น6พี่ปุ๊กเล่นตัวนี้ หลังจากนั้น จะเล่นตัวนี้ ให้ตัวนี้มันโจมตีนะคะ เราจะได้จั่วการ์ดด้วย1ใบ กล้วยของเราจะได้เพิ่ม damage ค่ะ ความจริงตัวนี้ควรฆ่าแหละ แต่ว่าอยากได้ damage เพิ่มกล้วยก่อนค่ะ จะได้ฆ่าตัวนี้ไปนะคะ Cosmic Yeti ซอมบี้เลือดขึ้น เอ้า แต่ในน้ำก็เลือดขึ้นเหมือนกัน เอามา ปั๊บ นี่ไง แช่แข็ง เวลาแช่แข็ง แช่แข็งตัวไหนอะ แช่แข็งตัวนี้ไปเลยดีกว่าค่ะ กล้วยเราจะได้ไม่โดน damage เยอะ 5 ปั๊บ 4 ดีมาก ดีมาก เกลี้ยง โอ้ย ได้กล้วยมาอีกแล้ว Banana Saurus Rex เป็นตระกูลกล้วยรุ่นไดโนเสาร์นะ รุ่นเดอะ รุ่นเดอะ เดี๋ยวเราจะลงตัวนี้ทุกคน ลง Banana Saurus Rex แล้วเราก็จะลง Magic Beanstalk อีกค่ะ อ่ะ วางไว้ตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ แล้วก็ Magic Beanstalk ฮึบ ดู มีแนวโน้มว่าเราจะชนะสูงมากเลยนะ โอเคค่ะ ชนะแน่นอนค่ะ เขาจะยอมไหม เขาจะยอมดูความพ่ายแพ้ของเขาหรือเปล่า อ๋อ พี่ปุ๊กว่าน่าจะออกแหละ เราน่าจะไม่เห็นนะ <chuckles> อ้าวเขาดู 4 ปั๊บ ปั๊บ ติด meter block เปล่า ติด เล่นเปล่า ต้องเล่นแล้วแหละ เขาก็ต้องเล่นแล้วแหละ ต้องเล่นแล้ว เอาเร็วๆ จะฆ่าใช่ปะ จะฆ่า เอาเพิ่มเลือด เพิ่มไป โอเคค่ะ มี Frenzy ด้วยนะ เรียบร้อยค่ะ เจอกับเวล 19 นะคะ Electric Boogaloo ค่ะ การ์ดของ deck อันนี้มันเป็น deck กลางเกม โอกาสชนะยากมากเลยค่ะทุกคน โอเค คลิปพี่ค่ะ สร้าง3 damage สร้างไป สร้างไป ความจริงเขาไม่ควรจะใช้การ์ดนี้ใน turn แรกเลยนะคะ เพราะว่ามัน heal เลือดด้วย เท่ากับมันจะเสีย skill heal เลือดไปฟรีๆเลย turn 2 ไม่เล่นอะไรค่ะ สุ่ม turn 3 เดี๋ยวเราจะลง Moonbeam เอาไว้ตรงนี้เลย เฮ้ย ฉันเปลี่ยนใจได้ไหม ต้องเอามาขวางตรงนี้แล้วแหละ ตัวนี้นะ ให้มันอยู่นานๆไม่ได้ ทางนู้นสร้าง2 damage อ้าว ก็ต้องตายอะสิ ปึ๊บ โอเค ไม่เป็นไร แลกๆกันไป ต่อไป Moonbeam พี่ปุ๊กจะลงข้างบนค่ะ โอ้โห โอ้โห เอาไงดีอะ ลงตัวนี้ละกัน ขวาง damage ไว้ 1 ปึ๊บ ขอให้ตัวนี้เข้าแล้วตอนนี้ติดมิเตอร์ เอ้ย เอ้ย ไม่เอา หลังจากนี้เราจะลงในน้ำนะคะ เฮ้ย พี่ปุ๊กว่าตอนสมองมันมี7สมองแม่งจะต้องแปลงร่างให้เป็นกากันทั่วทั้งหมดแน่เลย สร้าง2 damage แล้วไง แต่การ์ดมันหมดมือแล้วนะ การ์ดมันหมดมือแล้วนะ เอาทุกคน 1,000,000%ชนะแน่นอน คนที่การ์ดหมดมืออย่างนี้ <chuckles> ยังไงเราก็ชนะแน่นอน เราค่อยๆจัดการ ซอมบี้พวกนี้ไปทีละตัวทีละตัวนะ ก่อนอื่น เอาไปหนึ่งตัวก่อน แล้วก็ เอาตัวนี้ ตัวนี้ เอ๊ะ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  แล้วก็มาเพิ่มเลือดเพิ่มโจมตีในน้ำค่ะ สมองเยอะแต่การ์ดไม่มี ก็แพ้ได้เหมือนกัน <chuckles> ซอมบี้อยู่เลนนี้ damage +2อ๋อ โอเค การ์ดที่เขามีเป็นการ์ดปูพื้นซะอีก ปึ๊บ โอ้โห คอยาวมากเลย <chuckles> ชอบเอฟเฟกต์ของนกตัวนี้ เรียบร้อยค่ะ แพ้แล้ว โอเคค่ะ วันนี้พี่ปุ๊กขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ แล้ว EP หน้านะคะ เราจะมากลับมาเป็นสายซอมบี้ค่ะ ซอมบี้ที่เราจะเล่นใน EP หน้าก็คือ นี่ตัวนี้ค่ะ Infinity นะคะ ใน deck Fantastic Imptastic ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ เจอกันใหม่พันหน้าค่ะ บ๊ายบาย